ภรรยาแสนหวาน ประพันธ์โดย อัคนี ตอนที่สาม ดูอะไรอยู่หรอ ในแก้วมีใบหวยหรือไง นิวารินสะดุ้งจนเกือบทำแก้วกาแฟร่วงหลุดมือ รีบยกมือไหว้ขอโทษเป็นการใหญ่ เพราะถึงปณิตาจะเป็นหัวหน้าใจดี อีกด้านหนึ่งก็เข้มงวดมาก มาเจอพนักงานยืนเหม่ออยู่แบบนี้ไม่รู้จะมีผลต่อการประเมินให้เป็นพนักงานประจำในอนาคตหรือเปล่า ขอโทษค่ะ น้ำแค่ พี่ยังไม่ได้ว่าอะไร ปณิตาหรือแปมหัวเราะ ถ้าลูกค้าเยอะอาจจะดุคนตรงหน้าไปแล้ว แต่พอดีที่เป็นช่วงคนน้อย นิวารินจะเหม่อไปบ้างก็ไม่แปลก เธอแค่ถามด้วยความเป็นห่วงเท่านั้น เพราะอีกฝ่ายเป็นคนแอคทีฟขยันกว่าใครๆในร้าน เพิ่งเห็นมีทีท่าเช่นนี้เป็นครั้งแรก ไม่สบายหรือเปล่า ช่วงคนไม่ค่อยมี นั่งพักได้นะ เปล่าค่ะ น้ำสบายดี พี่แปมพักก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้ำอยู่เอง เอางั้นเหรอ ค่ะพี่ น้ำอยู่ได้ ปณิตามีทีท่าลังเลเล็กน้อย หากก็มองลูกน้องด้วยแววตาชื่นชม เธอไม่ค่อยเห็นเด็กอายุขนาดนี้ทำงานขยันขันแข็ง แถมยังจิตใจดีมีน้ำใจมากเช่นนิวารินมาก่อน สมแล้วกับชื่อเล่นว่าน้ำ ใครอยู่ใกล้ก็เย็นฉ่ำชื่นใจ งั้นพี่อยู่หลังร้านนะ มีอะไรก็เรียก ปณิตายอมรับน้ำใจ เพราะเพิ่งหายจากการฟื้นไข้ ยืนนานไม่ค่อยไหว ถ้าได้พักสักนิดคงดีขึ้น ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านกาแฟเล็กๆใกล้มหาวิทยาลัย นิวารินมาสมัครเป็นพนักงานเมื่อสามเดือนก่อน เธออยู่ในช่วงทดลองงาน เหลืออีกหนึ่งเดือนก็จะรู้ผลว่าได้เป็นพนักงานหรือไม่ ถ้าได้ก็คงดี งานอาจหนักบ้างบางครั้ง แต่นอกนั้นดีทุกอย่าง โดยเฉพาะหัวหน้ากับเพื่อนร่วมงาน ถามว่าทำงานทำไม ทั้งที่หลังการเสียชีวิตของชลิตผู้เป็นพ่อเลี้ยงกับมารดา มรดกของทั้งคู่ตกเป็นของนิวารินแต่เพียงผู้เดียว อีกทั้งเมื่อเข้ามาอยู่ในความดูแลของชาญตามคำสั่งเสียของน้องชายเขา ชาญก็ดูแลเรากับเป็นลูกแท้ๆ ทั้งส่งเสียอุปการะด้านการเรียน จัดห้องให้อยู่ใกล้กับห้องลูกชายของตน ให้เงินใช้เดือนละเป็นหมื่น งานในบ้านเธอไม่เคยถูกบังคับให้ทำ มีแต่ตนเองที่เกรงใจเจ้าของบ้าน คอยช่วยจัดการจนแม่บ้านต้องห้ามปรามอยู่เสมอ ถ้าพูดถึงเรื่องฐานะทางการเงินกับความเป็นอยู่ ก็คุณหนูดีๆนี่เอง แต่นิวารินกลับเจียมตัวอยู่เสมอว่าเป็นแค่ผู้อาศัย เธอเริ่มทำงานเร็วตามกำลังของตัวเองเพื่อว่า วันที่เรียนจบ ตั้งใจจะขอชาญแยกไปอยู่ข้างนอกเสียที รู้ว่าคงเป็นเรื่องต้องคุยกันยาว หากถึงตอนนั้นคิดว่าคงหาเหตุผลให้ชาญอนุญาตได้ ส่วนมรดกที่ได้รับ ตั้งใจนำไปลงทุนให้เงินทำงาน และเก็บไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น หากทุกอย่างเป็นไปตามที่วางแผน ถึงตอนนั้นเชนคงจะดีใจ ถ้าการอยู่บ้านหลังนั้นให้ความสุข ก็ให้ความทุกข์พอกัน สาเหตุมาจากเชนล้วนๆ เธอรู้ว่าตัวเองเป็นส่วนเกินสำหรับอีกฝ่าย อย่าว่าแต่เข้าใกล้เลย แค่หายใจยังผิด แค่เป็นนิวารินก็ผิดแล้ว เสียงกระดิ่งเหนือประตูดังขึ้น ทำให้นิวารินหลุดจากภวังค์ น้ำจ๋า คนที่ก้าวเข้ามาอย่างคล่องแคล่ว เป็นสาวหน้าคมผิวสีน้ำผึ้ง ท่าทางมาดมั่น สมตำแหน่งดาวคณะครุศาสตร์ ฝ่ายนั้นส่งยิ้มหวานมาแต่ไกล แค่นี้นิวารินก็รู้แล้วว่า แพรพิมพ์อยากได้อะไรสักอย่าง เลิกงานกี่โมง เริ่มแล้ว นิวารินนึกขำๆ ที่เพื่อนเกริ่นเข้าเรื่อง เธอแกล้งเก๊กหน้าเฉย ทำเหมือนไม่รู้ทัน หกโมงจ้ะ เยี่ยมเลย แพรพิมพ์ทำท่าเหมือนจะกรี๊ดแต่ยั้งไว้ทัน นิวารินมองเพื่อนหันซ้ายหันขวา เพราะไม่เห็นหัวหน้าเธออยู่ใกล้ๆ ก็ดอดเข้ามาในเคาน์เตอร์ กอดรัดแขน แล้วยังเอียงหัวซบทำเสียงอ้อน เลิกแล้วอย่าเพิ่งกลับบ้านได้ไหม วันนี้ไปเป็นเพื่อนแพรหน่อย ดูก่อนว่าที่ไหน นิวารินทำหน้านิ่งแกล้งเพื่อนต่อไป เท่านั้น แพรพิมพ์ก็ทำปากยื่นกระฟัดกระเฟียดเล็กน้อยพอน่ารัก ท่าทางคล่องแคล่วเอาแต่ใจนิดๆ ช่างอ้อนหน่อยๆนี่ละมั้ง ที่ทำให้หัวกระไดแพรพิมพ์ไม่เคยแห้ง ผับอ่ะ ใกล้แค่นี้เอง ไปนะไปนะ พวกพี่แอนเขาชวนไปเลี้ยงส่งพี่เนียกัน ชวนน้ำด้วย แต่ตอนคุยกันน้ำมาร้านแล้วเลยไม่ได้บอกเอง พี่เนียที่แพรพิมพ์ว่า คือรุ่นพี่ที่กำลังจะเรียนจบ พวกเธอเพิ่งอยู่ปีหนึ่ง แต่การรับน้องของคณะ ก็ทำให้รู้จักและสนิทกันท่วนทั่วอย่างรวดเร็ว เธอคงจะตอบรับได้ไม่ยาก ถ้าสถานที่จะไม่ใช่ผับ อายุเรายังไม่ถึงเลยนะแพร โอ้ยเพื่อนฉัน ของกล้วยๆจ้า พวกพี่เขารู้จักเจ้าของผับ สบายมากเพื่อนเลิฟ สรุปไปนะ เดี๋ยวหกโมงเรามารับ เสื้อผ้าเดี๋ยวใช้ของแพรก่อน กลับไปเปลี่ยนที่คอนโดได้ เห็นมะ ง่ายสบาย ถ้างานดึกมากเดี๋ยวขับไปส่ง ถ้าให้ดีก็นอนค้างด้วยกันไปเลย ตามนี้นะ เจอกันหกโมง เดี๋ยว แพร แพร ไปซะแล้วยายเพื่อนบ้า นิวารินทั้งฉุนทั้งขำ เล่นมัดมือชกแล้วก็ไป ร้ายที่สุด หกโมงเย็นตรงเป๊ะ แพรพิมพ์ขับรถคันงามของขวัญวันสอบติดมหาวิทยาลัยมาจอดข้างร้าน เดินยิ้มแป้นมารับนิวารินตามที่บอกไว้ หญิงสาวยกมือไหว้ผู้จัดการร้าน แล้วเดินบ่นเพื่อนมาจนถึงในรถ ออกตรงเวลาแบบเนี้ย เกรงใจพี่แป๋ม เลยถูกแพรพิมพ์ค้อนเข้าขวับใหญ่ คุณหนูน้ำคะ เลิกทำตัวเป็นยาจกสักทีเหอะ ตัวไม่ต้องมาทำงานแบบนี้ด้วยซ้ำ ใครบอกล่ะ แพรจ้ะ แพรบอกเอง แพรพิมพ์เป็นเพื่อนสนิทตัวติดกันตั้งแต่ได้ทำความรู้จักกันตอนรับน้องใหม่ ทั้งคู่เล่าเรื่องของตัวเองให้อีกฝ่ายฟัง จนนิวารินถูกเพื่อนแซวบ่อยๆ ว่าเป็นผ้าคีริ้วห่อทอง เงินถ้าไม่หาเพิ่ม ใช้ไปเดี๋ยวก็หมด วายแพร ตัวทำอะไร นิวารินร้องเสียงหลงแล้วขำกิ๊ก ที่เพื่อนแลบลิ้นทำท่าจะเลียแขนเธอ แต่ไม่ได้โดนจริง ก็ประจบเศรษฐีในอนาคตอะ กลัวเงินไม่ทับตัวตายหรือไง หาเงินเก่งไปไหน นอกจากงานร้านกาแฟ นิวารินยังมีรับจ็อบติวหนังสือให้น้องๆด้วย งานนี้เริ่มแบบบังเอิญ เพราะมีรุ่นน้องที่สนิทกันคนหนึ่งมาขอร้องให้ช่วยติว แม่ของน้องรู้เรื่องก็เกรงใจเลยจ้างจริงจัง ปรากฏว่าจากเรียนคาบเส้นกลายเป็นคะแนนสูงผิดหูผิดตา ตั้งแต่นั้นก็มีลูกศิษย์ต่อคิวมาไม่ขาดสาย แต่นิวารินไม่ได้รับเยอะ เพราะตัวเองทั้งเรียนทั้งทำงานที่ร้านกาแฟอีก ทั้งหมดนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะเชน การมีเธออยู่ในบ้านนั้นเป็นเรื่องรกตารกใจเขา เธอก็เลยหาอะไรทำเสียให้เป็นประโยชน์กับตัวเองด้วย เพื่อจะไม่ต้องอยู่บ้านมากนัก สองสาวคุยกันบ้างแหย่กันบ้าง ไม่นานก็ถึงคอนโดหรูของแพรพิมพ์เพื่อเปลี่ยนชุด ทันทีที่สองสาวไปถึงสถานที่นัดหมาย นิวารินก็เริ่มงองแงไม่ยอมลงจากรถ จนแพรพิมพ์แทบจะต้องลาก ผับแห่งนี้เป็นผับชื่อดังกลางกรุง ขนาดนิวารินไม่ใช่นักเที่ยวกลางคืนยังเคยได้ยินชื่อ เดินให้มันตรงๆหน่อยได้มะ ทำแบบนั้นคนยิ่งมอง แพรพิมพ์บ่นทั้งใบหน้าปนรอยขำที่เห็นเพื่อนสนิทเดินยุกยิก เดี๋ยวดึงชายกระโปรงเดี๋ยวดึงอกเสื้อขึ้นเพื่อให้ช่วยปกปิดเนื้อหนังตัวเองมากกว่าที่เป็น แพรนะแพร นิวารินค้อนใส่เพื่อน ตอนไปถึงคอนโดแพรพิมพ์รื้อเสื้อผ้าออกมาให้นิวารินเลือก แต่เพราะรูปร่างที่ต่างกัน แพรพิมพ์เป็นพวกสูงโปร่ง รูปร่างแบบนางแบบ ส่วนนิวารินเป็นสาวอ่อนแอน ตัวเล็กกว่าเพื่อนอย่างเห็นได้ชัด ชุดที่ใส่ได้จึงเหลือแต่เดรสผ้าย่นสีชมพูหวานแบบรัดรูป ช่วงอกเกาะอก แขนยาว แต่ช่วงไหล่เปลือยโล่ง ชายกระโปรงยาวถึงแค่ต้นขา นิวารินมองชุดนั้นอย่างท้อๆ เพราะไม่มีทางเลือกอื่น ครั้นจะให้ใส่ชุดนักศึกษาเข้าผับ เธอก็ไม่อยากทำเช่นนั้น ตัวสวยมาก มีของดีต้องอวดสิ คอยดู คืนนี้ต้องเกี่ยวรุ่นพี่หล่อๆติดไม้ติดมือกลับไปได้บ้างล่ะ ใครเขาอยากได้ แพรพิมพ์เดินมาคล้องแขนเพื่อน ลากกึ่งจูงเข้าไปจนได้ ปากก็พูดอย่างแย้มยิ้ม เราจะเป็นสองสาวเสน่ห์แรงที่สุดในคืนนี้ อย่าปฏิเสธเลยเพื่อนรัก ป่ะ พี่แอนสวัสดีค่ะ สองสาวยกมือไหว้รุ่นพี่ร่วมคณะที่นั่งรวมกันอยู่มากกว่าสิบคน พอเห็นรุ่นน้องมาถึง รุ่นพี่ผู้หญิงกล่าวทักทาย รุ่นพี่หนุ่มๆบางคนผิวปากแซวเป็นการใหญ่ เพราะคนหนึ่งสวยเฉียว อีกคนสวยหวาน นิวารินประหม่านิดหน่อย แต่เพราะรู้จักกันดี จึงรู้ว่าไม่มีใครคิดร้าย เปลี่ยนลุคซะพี่จำแทบไม่ได้ แต่งตัวแบบนี้พวกพี่ก็ตกกระป๋องหมดดิ แอนผู้เป็นหัวเรือใหญ่ของงานคืนนี้เอ่ยแซวนิวาริน น้ำจะสู้ดาวมหาวิทยาลัยได้ที่ไหนคะ อดีตแล้วน้องน้ำ เดี๋ยวนี้ต้องเรียกป้าแอน รุ่นพี่ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของแอนพูดสวนขึ้น เรียกเสียงหัวเราะคลืน จากนั้นบรรยากาศก็ลื่นไหลไปจนนิวารินลืมเกรงชุด ยิ่งดึกยิ่งมีคนมาสมทบเยอะ เห็นว่ามีการจองปิดโซนเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว นิวารินเป็นคนไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า แต่ถ้าเป็นพวกค็อกเทลที่ไม่แรงมากเธอดื่มได้ และชอบเสียด้วย เพราะทำให้ไม่ดูแปลกแยกจากคนอื่นๆ ค็อกเทลแบบต่างๆทยอยมาให้ได้ลิ้มลอง ทั้งดื่มโดยตั้งใจ และดื่มเพราะแพ้เกมกลางวงเหล้า ไม่รู้ว่าจบคืนนี้ นิวารินยังเดินตรงได้อยู่หรือเปล่า ในที่สุด สาวน้อยคออ่อนอย่างนิวารินก็คว่ำไม่เป็นท่า ไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยามแล้วที่สังสรรค์กันมา รู้เพียงค็อกเทลที่ดื่มเข้าไปนั้นมากกว่าทั้งชีวิตที่ริดื่มเข้าไปเสียอีก แพร เราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ไหวเปล่าตัว แพรพิมพ์คอแข็งกว่านิวาริน ดื่มไปหลายขนานยังไม่มีทีท่าจะลิ้นเปลี้ย สายตาเป็นห่วงเป็นใยมองเพื่อนคออ่อน แล้วหันไปบอกพี่ๆ เดี๋ยวหนูพาน้ำไปเข้าห้องน้ำก่อน เราไปคนเดียวได้ เก่งจัง แพรพิมพ์ว่ายิ้มยิ้ม ก็เห็นอยู่ว่าสภาพไม่ไหวแล้ว แต่คนเก่งก็ยังยืนยันด้วยการลุกขึ้นอวดแล้วว่า นี่ ยืนตรงเป๊ะเลย เห็นเปล่า จ้ะตรงจ้ะ ที่ไหนล่ะ เอียงอย่างกับหอเอนปิซ่า พวกพี่ๆบางคนเมาหลับไปแล้ว บางคนที่ยังไหวก็ขำเกินเบอร์เพราะเมาพอกัน แพรพิมพ์ประคองเพื่อนคนเก่งมาถึงห้องน้ำจนได้ เราเข้าเหมือนกัน ตัวเสร็จแล้วรอตรงนี้นะ นิวารินผงกศีรษะงุบเหมือนสับประงก พร้อมกับทำเสียงรับคำในลำคอ ก่อนเดินเซเข้าห้องน้ำไป ไหวไหมนะ เพื่อนฉัน แพร เพื่อนเธอหายไปไหนแล้ว นิวารินออกจากห้องน้ำหลังจากเข้าไปทำธุระไม่นานนัก พอออกมาพยายามมองฝ่าแสงสลัวกลับไม่เห็นเพื่อน บางทีอีกฝ่ายคงยังอยู่ในห้องน้ำ หญิงสาวเลือกหลบมุมรอ ตรงนั้นเป็นทางผ่านไปมาของคนจะเข้าห้องน้ำทั้งชายและหญิง พื้นใต้เท้าโคลงเคลงจนต้องหลับตา เอาตัวพิงกำแพงไว้ช่วยพยุง ไม่รู้ตัวเลยว่าจุดที่ยืนอยู่ เรียกว่าจุดล่อเหยื่อ ชื่ออะไรครับคนสวย เมื่อลืมตาขึ้นมอง เจ้าของเสียงเป็นผู้ชายตัวสูงใหญ่ แต่งกายดูดี ทว่าแววตาที่ใช้มองเหมือนเครื่องสแกนที่ส่องลึกเข้าไปถึงภายใน อาจจะเพราะสัญชาตญาณระวังภัย ขนาดว่ามึนจนยืนแทบไม่ไหว นิวารินก็ยังขยับถอยไม่ตอบคำถาม เริ่มร้อนรนว่าเมื่อไหร่เพื่อนสนิทจะออกมาสักที พอเห็นไม่ตอบ แทนที่ฝ่ายนั้นจะล่าถอยไป กลับกลายเป็นรุกคืบมากขึ้น จนสุดท้ายเท้าสองแขนคร่อมร่าง กักหญิงสาวไว้กับกำแพง เพิ่งมาครั้งแรกเหรอ ไม่เคยเห็นหน้า ถอยไป เสียงประท้วงแผ่วเบาเต็มทีเพราะความเมา แม่เขินเหรอครับ หรือว่าพี่ไม่หล่อพอ พี่ตังเยอะนะ สวยๆแบบน้อง ถ้าทำถูกใจ รับรองเปไม่อั้น เปอะไร ถูกใจใคร สมองที่เหลือสัมปชัญญะครึ่งครึ่งกลางๆประมวลผลไม่ถูก ออกไปนั่งดื่มกับพี่ที่โต๊ะก่อน หรือออกไปหาที่คุยกันสองคนดีครับ ผู้ชายคนนั้นพูดครับทุกคำ ฟังเฉพาะวาจาสุภาพเรียบร้อยดี แต่มือไม้นั้นตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง มือหนาที่เท้ากำแพงกักกันเหยื่อไว้ เริ่มแตะเนื้อต้องตัวคนที่ยืนไม่ค่อยอยู่ นิวารินพลิกหน้าหนีข้อนิ้วสากบนผิวแก้ม รู้สึกขยะแขยงอย่างบอกไม่ถูก ต้องหนี เธอบอกตัวเองพร้อมกับดันอกอีกฝ่ายออก แต่กลับกลายเป็นถูกเข้าใจผิดว่าเล่นด้วย จึงถูกรวบมือไว้แล้วกระชากเอวเข้าหา ปล่อยน้ำนะ คนถูกรังแกตะเบงเต็มเสียง จังหวะเดียวกับเพลงจบลง จึงดังพอให้ใครต่อใครที่เดินผ่านไปมาหันมอง หนึ่งในนั้นคือสองหนุ่มขาประจำ คนแรกกำลังจะเดินผ่านอย่างไม่สนใจ แต่คนหลังกระชากไหล่ไว้เสียก่อน ไอ้เชน มึงช่วยกูดูสิ ว่านั่นใช่น้องน้ำหรือเปล่า หากสนใจดาวน์โหลด E-book เรื่องนี้และเรื่องอื่นๆ สามารถทำได้โดยคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือแบนเนอร์ของช่องอัคนีสไทม์ ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นักเขียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ